Hello, Thailand. 돌아왔지. 너무나도 멀리 영원할 것 같던 시간 잘 지냈어. 보고 싶었던 너 슬픔이 눈에서 떨어 내일이면 볼 수 있겠지. 그 희망이 목을 조여와 힘이 빠질 때쯤 잠이 들어 꿈에서라도 나왔으면 hey! 공허함을 지날 때 찬바람이 불어와 찬바람이 불어와 baby. 그리움을 지날 땐 봄비가 내려와 내려와 날 적시죠. I'm coming home. What? I'm coming home. 밤 공기가 너무 차도 밖에 나와 기다리고 있을 생각하며 버티면서 왔죠. 이제 우리 두 손 놓지 내일이면 볼 수 있다는 그 약속이 거짓이 되어 힘이 빠질 때쯤 잠에서 깨어나 꿈에서 나왔으면 Sing it. 공허함을 지날 때 찬바람이 불어와 찬바람이 불어와 baby. 그리움을 지날 때 봄비가 내려와 I said I'm coming home. 길고 긴 이 터널을 지나 어느새 끝이 보이네요. 제자리에 있어줘요. 보여요. 얼굴보다 날 안아주겠죠. Left side, sing it. I'm coming home. I'm coming home. Oh, yeah. I'm coming home for you. Coming home. I wanna know everything all about you. 이렇게 될 줄 알았지. 아마도 need you. 왜 날 웃음 짓게 만들어 꿈을 꾸게 만들어. 어린아이 같이 나 궁금한 게 너무 많아. 묘한 긴장감 숨겨놓은 목소리 음 싱그러운 음악 같아. 우리 주위 에워싼 선선한 바람 타고 올라가. Feel so high like the sky. 하늘을 나는 기분이야. I can fly. 그대로 존재하게 하잖아. Like cotton candy, sweet cotton candy. 어디 있다 이제 왔니? 이제 stay here with me please. 잠깐의 달콤함에 내일을 약속하게 되는 나 벗어날 수 없는 기분. 묘한 긴장감 숨겨놓은 목소리 싱그러운 음악 같아. 우리 주위 에워싼 선선한 바람 타고 올라가. Feel so 하늘을 나는 기분이야. I can fly. 그대로 존재하게 하잖아 날. Hey! Ooh, ooh, yeah. Sweet cotton candy 왜 이제 왔니? Sweet cotton candy. Feel so high like the sky. Like the sky. 하늘을 나는 기분이야. I can fly. I can fly, I can fly. 그대로 존재하게 하잖아 날. Hey, hey. Sweet cotton candy for me, baby. Oh, yeah. Sweet cotton candy, baby. Cotton candy.
ทุกท่านครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเจ้าของงานของเราในค่ำคืนนี้ฮะ คุณพักจินยอง ส่งเสียงมา
สวัสดีครับ
ปล่อยออกมาให้หมดฮะ มีเท่าไหร่ปล่อยออกมาให้หมด โชว์พลังของไทยแฟนหน่อย คุณจินยองฮะ ทักทายแฟนๆของคุณอย่างเป็นทางการดีกว่าฮะ
สวัสดีครับ 갓세븐 진영 นะครับผม
เป็นแล้วก็เสียงดีกันทุกคนเลย
왼쪽이 좀 작았던 것 같아요.
เมื่อกี้ฝั่งซ้ายเบานิดนึง
เบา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  ไม่เบาแล้ว ดังแล้ว
아, 지금 최고예요.
สุดยอดเลยครับ
목, 목을 좀 아꼈으면 좋겠어요, 우리 팬들.
อยากให้เก็บเสียงไว้เพราะผมเป็นห่วงว่าทุกคนจะเจ็บคอ
지금 다 쓰면 안 돼서.
เพราะว่าอันนี้เราเพิ่งเริ่มงานนะครับทุกคน
ไม่ต้องกลัวฮะ วันนี้เขาเตรียมมาคนละห้าคอ
아, <laughs> 다섯 개.
ห้าคอเลย
คนละห้าคอ
아, 오케이, 오 케이.
แล้วเขาจะทิ้งเสียงไว้ที่นี่
아, 네, 내일도 있어서.
ไม่ได้ครับพรุ่งนี้ด้วยไงครับ
พรุ่งนี้ไม่เปลี่ยนคนเลยเหรอฮะ คนเดิมเหรอฮะ อ่าแล้วจะเล่นมุกอะไรอ่ะ
아,
อ่ะ
<laughs>
คุณจินยองฮะพูด
그간 제가 했던 것들과 못 보여줬던 것들, 그래서 랑데부 뜻이 이렇게 저희끼리 은밀한 만남이다 보니까
네
저희끼리만 알 수 있게
네
딱 여기에서만 보여 드리려고 합니다.
네 ก็คือที่ผ่านมา สี่ ปีที่เราไม่ได้เจอกันนะคะผมก็มีผลงานมากมายใช่ไหมครับ ก็คือครั้งนี้ได้เตรียมหลากหลาย performance แล้วก็ผลงานนะครับมาให้ทุกคนได้รู้จักกันแล้วก็รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะเขาบอกว่า Rendezvous หมายความว่า secret meeting between you and me ถูกไหมครับ
근데 랑데부가 안 될 것 같아요.
แต่ก็เลยแบบมันเป็นแบบ secret meeting การนัดพบอะ
네.
ก็เลยรู้จักกันแค่นี้แค่พวกเรา แต่รู้สึกว่าวันนี้คงเป็น rendezvous ไม่ได้
왜냐면 이거 벌써 에스엔에스에 다 올라갈 것 같아서.
เพราะทุกคนน่าจะกำลังลง เอส เอ็น เอส แล้วเรียบร้อย มันจะไม่
<laughs>
secret meeting between you and me แล้ว
ไม่ secret แล้ว ไม่ secret แล้ว ลงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
아, 오케이, 오케이, 오케이. Can we sit?
อุ๊ยเขาเชิญเรานั่ง ช้าไปเสี้ยววินาที ช้าไปนิดเดียว ขอเป็นคนเชิญคุณนั่งได้ไหมฮะ
아, 그럼요, 그럼요. 해주 세요.
ได้
ได้เลยครับ
갑.
โอเคเชิญนั่งฮะ คุณจินยอง เขาคงคิดในใจเนาะ มีเก้าอี้ให้นั่งมายืนคุยอยู่ได้ตั้งนาน
의자도 있는데 앉지도 않고
아, 혹시 이 의자가 아가세라 초록색인가요?
อันนี้คือตั้งใจเตรียมสีเขียวให้ผมเพราะอากาเซ่หรือเปล่าครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณจินยองฮะเปิด
죄송한데 저희 팬들 아프게 안 했으면 좋겠어요.
ขอโทษนะครับ พี่นุ้ยพูดแบบนี้ทำให้แฟนคลับผมเจ็บมาไม่ได้นะ
Sorry ฮะ ขอโทษฮะ เอาล่ะ ต้องบอกอย่างนี้ฮะ ใน part ของการเป็นนักร้อง ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะ อีกหนึ่ง part ในชีวิตของจินยองก็คือ part ของการเป็นนักแสดง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง part ของคุณเช่นกันนะฮะพูดได้ น้องหมีพูดได้ เขาจะมี keyword ที่ถ้าคุณจินยองเลือกตัวไหนออกมา จะมี keyword ออกมาแล้วให้คุณจินยองเนี่ยอธิบายขยายความ keyword นั้น
어떤
คุณเข้าใจไหมฮะ
아, 오케이.네,
คุณเข้าใจใช่ไหมฮะ
너무 추워 보여요, 우리 배 여러분. 우리 고기.
ทำไมน้องหมีดูหนาวจังเลยอ่ะ
일 번, 이게 일 번이죠?
อันนี้เบอร์หนึ่งใช่ไหมครับหมีเบอร์หนึ่ง
능.
หนึ่ง
อ่าอ่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
능.
หนึ่ง
Thank you. 능, 성.
ใช่
어.
นับอีกนับอีกชอบ
능, 성, 산.
สี่
시. 능, 성, 산, 시.
สี่ ใช่อ่ะ
ใช่ครับ
นับย้อนสี่สามสองหนึ่ง
스, 사, 아, 스, 시,
เห็นไหม
시, 시, 상, 성,
หนึ่ง
능.
อ่าสองสี่หนึ่งสาม
One more time. Two, two, four, three, one.
Yes สองสี่หนึ่งสาม
성, 시, 능, 서, 성, 시, 상, 능.
ขอถามตรงๆได้ไหมเราทำเพื่ออะไรกันเหรอฮะ
제가 고장난 것 같아요, 지금.
ผมว่าไม่โอเคแล้วตอนนี้ครับ
ถ้าจะให้โอเคให้คุณเลือกดีกว่าหนึ่งฮะ
아, 오토바이가 있네요.
ฮะ
มีมอเตอร์ไซค์วางอยู่ข้างๆด้วยนะ
อ่าดูมีเรื่องราว
เด้
ดูมีเรื่องราว
네, 오 케이.
อยากฟังเสียงเขาว่าจะเป็น keyword อะไร
먼저 들어볼게요.
เดี๋ยวผมขอฟังก่อนนะครับ
아, 오케이. 그 여기서 소리가 나네요.
เสียงมันมาจากตรงตรงตรงนี้
What's wrong with you? 무슨 일이에요?
เกิดอะไรขึ้นครับน้องหมี
เสียงที่ออกจากตรงก้นก็คือ <laughs> มันจะมีกลิ่นด้วยไหมฮะ
자, 자, 우리 팬들한테 들려줘야겠네요.
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะกดให้ฟังนะครับ
ขอโทษครับ
อ่ามันดูแปลกๆ
자, 시, 시, 시. 자, 갈게요. 들려, 들려요?
ได้ยินไหมครับ들리셨
어, 들려요? 다시 한 번 더.
แป๊บนึงนะฮะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่แค่แฟนๆคุณไม่ได้ยินนะนั่งตรงนี้ยังไม่ได้ยินเลยฮะ
들었어요?
ได้ยินไหมครับเมื่อกี้
ได้ยินยังพูดว่าอะไรไม่รู้ ฮะเขาได้ยินแต่เขาไม่รู้
저는 들었는데요. 연기자 지망생이라고 됐어요.
เมื่อกี้ keyword ก็คือ연기자 지망생แปลว่าคนที่มีความฝันที่อยากจะเป็นนักแสดง
อ่า
อันนี้คือ keyword
คนที่มีความฝันที่อยากจะเป็นนักแสดง นึกออกไหมฮะว่าเรื่องอะไร เรื่องอะไรนะฮะ เมื่อกี้มีเมื่อกี้มีเสียงส่งมา
은동아?
มีคนตอบถูก
은 동, 아, 운동을 알았어 요.
อ่า
맞아요. 사랑하는 은동아
ใช่ครับ My Love อึนดงถูกต้องค่ะ
예 요.
อ่า เรื่องนี้นั่นเองนะฮะ อยากถามว่าเรื่อง My Love อุนดงเนี่ยนะฮะ มีความหมายยังไงต่อการเป็นนักแสดงของคุณจินยองบ้าง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แฟนๆบอกน่ารักเหมือนเดิม
저는 거짓말 믿지 않아요, 우리 팬들은.
อืมโกหกอ่ะผมผมไม่เชื่อคำโกหกแบบนี้อ่ะ
저는 정말 객관적으로서
ผมเป็นคนที่แบบมองตรงๆพูดตรงๆ
เออ งั้นหล่อขึ้นกว่าเดิม
ขอบคุณครับ
อ๋อ เขาต้องการอันนี้
아,
เขาต้องการอันนี้
아, yes.
โอเค โอเค
아, 이 작품은 저한테 어, 처음으로 것 같은데
คือถ้าพี่ชมว่าเต้น tap dance เก่งอ่ะแสดงว่าพี่ไม่ได้ดู
งั้นโชว์ให้ดูได้ไหมคะมันเป็นยังไงอ่ะ
아, <laughs> 사례가 걸렸어 요.
อะไรติดคอ
สำลักสำลัก
너무 당황했나 봐요.
ตกใจไงคะ
아니 진짜 그때
โชว์หน่อยได้ไหมคุณยังจำได้ไหม tap dance
팔, 팔 년 전이라 기억은 안 나는데
แปดปีที่แล้วผมจำไม่ได้หรอกนะ
한번 팬들 이 보고 싶어 하니 까
แต่ว่า แต่ว่าแฟนๆอยากดูก็จะลอง
อ่าอยากดูไหมอยากดูส่งเสียงมา
근데 진짜로 기억이 하나도 안 나요.
แต่บอกตรงๆจำไม่ได้เลย
อ่า
그 뭔가 이랬던 기억이 나요. 뭐 이렇게
จำได้ว่าประมาณนี้
뭐 이런 이런 느낌이었던 것 같아요.
ก็โอเคนี่ฮะ ดีเลยใช่ไหมดีปรบมือ
아유.
คุณแฟนๆข้างซ้ายชอบมาก คุณใช่ป่ะใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
아,오케이.
เอาเอาแล้วเป็นเรื่องละเป็นเรื่องละ เป็นไรฮะ เป็นไรฮะ
아, 진짜 탭댄스 하시는 분들한테 죄송해서.
ผมรู้สึกขอโทษกับพี่ๆที่เต้น tap dance จริงๆอ่ะ
아, 근데 진짜 배워보고 싶긴 해요.
แต่ผมอยากเรียนจริงๆเลยนะ
ฮะ ดูดูดีดูมีอะไรอยู่แล้ว เมื่อกี้ก็ดูดีแล้วนะ เอาเป็นว่า
사실 신발은 우리 엠씨님이 탭댄스거든요.
ถ้าเป็น
รองรองเท้าอ่ะ อันนี้คือใช่เลยรองเท้าที่พี่ใส่อยู่อ่ะ tap dance
Close up, please.
Close up รองเท้าพี่นุ้ยหน่อยค่ะ มันต้องรองเท้าแบบนี้
ไม่ ไม่ต้อง close up ฮะ ไม่ต้องฮะพี่ขอโทษนะไม่ต้องฮะฮะเนี่ยเดือดร้อนซะแล้ว เดือดร้อนซะแล้วอ่ะนั่นคือเรื่องแรกนะฮะผ่านจากน้องหมีตัวแรก
I love you. Hey, 엠씨, sit down.
Sorry sorry Where you from? China 你好อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง
谢谢. 맞아요. 화양연화.
พายังยันฮวานะคะ When My Love Blooms นะคะ
อ่าเรื่องนี้ทำไมคุณถึงรับเล่นเรื่องนี้ฮะคุณจินยอง
เล่นเป็นตอนวัยรุ่นของคุณยูจีแทด้วยก็เลยตัดสินใจ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ตัดสินใจรับเล่นเรื่องนี้ เขาบอกว่าพอคุณเล่นแล้วเนี่ยเพื่อนๆที่ร่วมเล่นแสดงกับคุณเนี่ยก็ชื่นชมคุณมากๆเลย โดยเฉพาะมีคำพูดเยี่ยมจริงๆ โอเคไหมหนึ่งสองสามเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
이양 징징. 아, 이렇게 하는 거예요? 이것 도 이것도
พอใจไหมฮะ
ต้องต้องต้องมีท่าแบบนี้ด้วยเหรอคะ
유행이 에요?
ใช่เยี่ยมจริงๆ
아,이 것 도
อันนี้คือเทรนด์หรือเปล่า
그 요즘 유행하 는
เป็นเป็นเทรนด์ในช่วงนี้เหรอคะ ต้องทำท่านี้ป่ะคะ
ก็นานแล้วนะ
<laughs>
ก็นานแล้วนะฮะ
이 양 징징 이렇게.
พอใจไหม อ่า
아, 오케이. 징징
เยี่ยมจริงๆคุณลองชมแฟนคลับคุณหน่อยสิฮะ
징징. 아가새 이양 징징.
เอาล่ะนั่นคือตุ๊กตาหมีตัวที่สองนะฮะ
가지고 뭔가 내용은 힘들어서 막 연기하다가 힘들고 끝나면 아, 이렇게 처지는데 바로 대기할 때는 또 막 농담 막 치고 하다 보니까 사실 되게 정신적으로는 전혀 안 힘들었던 것 같아요.
คุณจิยองก็บอกว่าไม่ได้สนิทมากเท่า member ของพวกเรา แต่ก็คือสนิทกับเพื่อนๆที่ร่วมงานก็คือนักแสดงที่ได้เล่นเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ ก็คือตอน
그 유바비랑 성격은 좀 다른데
นิสัยผมกับยูบาบีก็ไม่ค่อยเหมือนนะครับ
어, <laughs>
แฟนๆบอกหล่อเหมือนกัน
이양징징. <laughs> 그냥 되게 이렇게 제가 팬들을 되게 아끼는 것처럼 되게 아끼는 걸 잘하는 것 같아요, 바비는.
คือคล้ายๆกับตรงที่ว่าแบบที่ผมรักและห่วงแฟนๆของผมอะ
그 거 말고는 사실
บาร์บีอะรักและห่วงนางเอกมากๆอืมแต่คือนอกจากนั้นอะก็คือบาร์บีเป็นคนที่ใจดีมากๆ
제 바 비는 너무 착해요.
อ่า
매 순간에 너무 착한데 저는 그렇지 않거든요.
คือใจดีในทุกๆ moment แต่ผมว่าผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
화를 안 내더라고요, 바비는.
คือบาร์บีเขาไม่โกรธเลยเลยอะ
อ๋อ
항상 아우 유미야 이러고.
คือเขาก็จะแบบยูมีจ๋าอะไรอย่างงี้ตลอดเนาะ
อืม
저는 화나면 와, 잭슨, 헤이, 뱀뱀 이러는데
อันนี้คือเวลาที่ผมโกรธอะผม
안 돼요.
อันนี้คือชีวิตจริงของเขา
จะเป็นแบบนี้
제이비! 바비는 너무너무 착한 사람.
แต่บาร์บีนี่ก็ใจดีเหลือเกิน
เออ และถ้าจะพูดกับแฟนๆวันนี้ อยากอยากดู character ของบาร์บีก่อนว่าจะพูดกับแฟนๆยังไง
아가새 뭐 이렇게 부르지 않을까요?
เรียกอากาเซ่แบบนี้
아가 새! 이럴 순 없잖아요.
คงไม่ได้เรียกอากาเซ่ดังๆแบบนี้เนาะ
<laughs>
ลองเรียกแบบโกรธๆแบบที่เป็นคุณสิฮะ เพราะแฟนๆอยากได้อารมณ์แบบว่าเร้าใจอะเนาะ
내 상황에서 아가새한테 아가새한테 아가새 <laughs> 아가새한테는 이렇게 하죠.
ต้องต้องพูดกับอากาเซ่แบบนี้สิคะ
멤버 한테는 화를 내죠.
แต่เวลาพูดกับ member เวลาโกรธกับ member ก็ต้องเรียกแบบเมื่อกี้
야! 이렇게.
โอเค นะฮะ ทั้งหมดนี้
그 Dream Night의 제이비.
เอ่อคุณเจบอมใน Dream Night หรือเปล่า
<laughs> 사실 다 너무너무 다 좋죠. 근데 뭐 우리 회사 선배님들을 다 좋아하는 것 같아요.
ชอบทุกคนเลยนะครับแต่ว่าที่ชอบมากยิ่งกว่าคนอื่นๆก็คือรุ่นพี่ๆในบริษัทของผม
뭐 이병헌
ที่อยู่
อ่า
선배 님이나
ในค่ายเดียวกัน
박혜수 선배님이나 너무너무 존경합니다.
คุณลีบยองฮอนก็แบบ respect มากๆคุณพัคเคซูก็ respect มากๆด้วย
อ๋อ ก็เรียกได้ว่ามีรุ่นพี่เป็นไอดอลนั่นเอง
네, 그렇죠. 그리고 and, and 제이비.
ใช่เลยครับ แล้วก็มีคุณ เจ บี ด้วย
ชัวร์นะ ชัวร์นะ
Dream Night에는 일곱 명의 배우가 나와요.
ใน Dream Night นะครับก็จะมีทั้งหมดเจ็ดคนใช่ไหมครับนักแสดง
제이비, 마크, 잭슨, 진영, 뱀뱀, 영재, 유경.
คุณ
อ่า
네, 제이비 씨 참 좋아합니다.
ชอบคุณ เจ บี มากที่สุดเลยในนี้
는 일곱 명의 배우가 나와요.
ใน Dream Night นะครับ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด คนใช่ไหมครับ นักแสดง
제이비, 마크, 잭슨, 진영, 뱀뱀, 영재, 유겸.
อ่า
네, 제이비 씨 참 좋아합니다.
ชอบคุณ เจ บี มากที่สุดเลยในนี้
두 분 싸울 것 같아요.
เขาทำลายพิธีกรฮะ
Fight! 땡! Let's go.
อ่าขอไปดูก่อนได้ไหมฮะว่าฟันยังอยู่ไหม
이빨 없어진 거.
<laughs> 디 원, D?
ดีหนึ่งมีไหมคะ
D 없어?
D ไม่มีหรอคะ
D, D. 다시, 아, D? 아, 오케이.
ขอขออนุญาตขออนุญาตเรื่องใหม่เพราะว่าเราไม่ชัวร์ว่าตกลงมันเป็น
ได้ไหม ได้ไหมฮะ
alphabet อะไร
ขออนุญาตนะฮะ มันมันดูไม่ออกจริง ๆ อ่ะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใส่ใหม่นะคะ
เดี๋ยวจะใส่คืนไปนะฮะ ใส่คืนแล้วจับขึ้นมาจะดูอีกเหรอ อยากรู้ อันนี้อยากรู้ส่วนตัว
나왔다. This one.
ได้แล้วครับ
오케이. 비 원.
บี หนึ่ง ชูมือ บี หนึ่ง ชูมือ
บีบอยนะคะ
เอาล่ะ เอาล่ะ เป็นเรื่องละ
Relax, relax. Hey, relax. B one, B A.
บี เอ บีหนึ่งบี
บีบอยหนึ่ง
เอ
บีบอย แล้วก็ A
Four.
สี่หมดแล้วเหรอฮะ คุณออกมาเลยจ้าฮึบหายใจเข้าลึกๆฮึบฮึบฮึบไว้ฮึบไว้เร็ว เดี๋ยวพาไปฮึบไว้ฮึบเอออ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
Come here.
เออ
What's your name?
นี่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 ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ ชื่อเมย์ค่ะ
เมย์ชื่อ
May.
เมย์
May. Thank you for coming here. 어디 보고 찍으면 돼?
เม เม
아.
ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมเม ตัวหอมมาก เป็นเรื่องแล้วเม เม เมมาจากไหน ไว้นี่เขาจัดเสร็จไว้แล้วคุณนางคู่นางคู่
May, come here.
เดี๋ยวพี่ช่วย เดี๋ยวช่วยจ้า เก็บหมี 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 เก็บหมี
하나, 하나는 줘.
ช่วยกัน เม
Sit.
นั่งสิเม
들고 있고.
อ๋อ โอเค
자, 자, 둘, 셋, 셋 해주세요.
นับหนึ่งสองสามพร้อมๆกันนะคะ
นับหนึ่งสองสามพร้อมๆกันครับทุกคน เมย์มีอะไรให้พูดหนึ่งคำจะพูดว่า
ก็ยาวกว่าหนึ่งคำได้ไหม
ได้ลองพูดดู
ก็อยากจะบอกว่าก็รักเขามาก แล้วก็อยากให้เขาดูแลสุขภาพ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราทุกคนรอเขาเสมอ ขอแค่ทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขก็ทำไปเลยค่ะ ทุกคนจะรอ support เขาค่ะ
아, 제가 어디 떠나는 사람처럼 얘기하시네요.
ทำไมพูดเหมือนผมไปแบบ
<laughs>
แต่สิ่งที่คุณเมย์ยังไม่รู้ก็คือรูปโพลารอยด์นี้นะฮะ ถ่ายแล้วรูปจะขึ้นปีหน้า
รอค่ะ รอรอ
รอนะ คุณเมย์รอหน่อยนะ เออ เดี๋ยวให้คุณจินยองมอบให้ดีกว่า เมย์ได้หลายซับหลายซ้อนมากเมย์เมย์เมย์พอแล้ว กลับได้แล้วเมย์
ขอบคุณเมย์อ๋อ
อ้าวนึกว่าจะพูด
ขอบคุณมากนะคะ
See you later.
เมย์กลับได้แล้วจ้า เมย์เอาหมีคืนด้วยเม